สวัสดีครับผม มื้อนี้พาเบิ่ง sany ครับผม แพ็คคู่นะครับ sany super นะครับ แพ็คคู่นะครับ ตักดำนะครับ ตักในบ่อนะครับผม เจาะดานนะครับผมนี่ ดานก็บ่น่าจะแข็งปานใดนะครับ เพราะว่า มันเป็นออกทรายๆ นะครับผม บืนบ่อนะครับ ลงขึ้นไปแล้วนะครับ ล็อกกี้แพ็คคู่คือกันนะครับ ล็อกกี้สองคันนะครับ กำลังถอยลงมาคันหนึ่งนะครับ ล็อกกี้ กดแข็งนะครับผม ตักคนละชั้นนะครับ คันหนึ่งเปิดหน้าแรกนะครับ คันทางเทิง คันข้างล่างนี่ก็เปิดหน้าที่สองนะครับ เอาฮอดระดับนะครับผม เปิดเทื่อละชั้นบ่ได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับผม ถ้าเปิดชั้นแรกถิ่มไว้นะครับ เพราะว่าชั้นที่สองฝนตกมามันสิเอาบ่ได้ครับผม มันเป็นดินตับม้านี่นะครับ ถืกน้ำแล้วมันเปื่อยนะครับ ถืกน้ำมันผุครับผม ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ เปิดชั้นแรกชั้นสองไปพร้อมกันนะครับ sany sy215 AEC Super นะครับผม ปุ้งกี๋ใหญ่นะครับตัวนี้ คันข้างล่างนะครับ ปุ้งกี๋ใหญ่นะครับ คันข้างบนนั่นจั่งปุ้งกี๋น้อยนะครับ ธรรมดานะครับ อุ้มอย่างหนัก ไปแล้ว ไปแล้ว ล็อกกี้นะครับ บืนบ่อนะครับ ไปแล้ว ปล่อยคู่เลยครับผม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ลงมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ฮีโน่ FM นะครับผม เจาะแข็งนะครับ ลงมาอีกคันหนึ่งนะครับผม เข้าสั้นแรก คันนี้น่าจะจอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับผม ได้เวลาพักเที่ยงนะครับ อุ้มอย่างดีนะครับ คนขับลงมาแล้วครับผม พักเที่ยงนะครับ กินข้าวนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาเบิ่งหน้างานซื่อๆนะครับผม ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ทางอำนาจนะครับผม ทางอำเภอพนานะครับ